คุณก็จะเป็นวัยทองทันที ไม่สามารถมีประจำเดือนได้ ไม่สามารถมีลูกได้ ถึงแม้ว่าจะยังมีมดลูกอยู่ก็ตามค่ะ ตัดมดลูกกับตัดรังไข่มีผลแตกต่างกันอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ได้รับคำถามเข้ามาปรึกษานะคะ จากคุณผู้หญิงนะคะ จริงๆแล้วปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงหลายคนมาก แล้วก็ปรึกษาเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ นั่นก็คือมีความผิดปกติเกิดขึ้นบริเวณมดลูก เช่น มีเนื้องอกที่มดลูก มดลูกมีความผิดปกติ แล้วคุณหมอจะรักษาด้วยการผ่าตัด ผู้ป่วยก็ปรึกษานะคะว่า ในเมื่อจะผ่าตัดอยู่แล้วเนี่ย เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นอีกในระบบอุ้งเชิงกรานของผู้หญิง ตัดแบบยกยวงไปเลยดีไหม ก็คือตัดทั้งมดลูกทั้งรังไข่ออกไปเลยดีไหม มันจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นอีก ในคลิปนี้เรามาฟังกันนะคะว่าการผ่าตัดเอามดลูกออก เอารังไข่ออก มันมีผลแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่ามดลูกของเรากับรังไข่เนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันมีคุณสมบัติอะไร มันเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ นี่นะคะคือมดลูกและรังไข่ อันเนี้ยลักษณะของมดลูกนะคะ เขาเปรียบเทียบก็คือจะคล้ายๆกับลูกแพรค่ะ ข้างบนใหญ่นะคะ แล้วก็จะเล็กลงเรื่อยๆ ส่วนรังไข่ก็จะมีด้วยกันสองข้างนะคะ อันนี้คือรังไข่ทำหน้าที่ผลิตไข่ เมื่อผลิตไข่ออกมาแล้ว ก็ไข่ก็จะเดินไปตามท่อนำไข่ตรงมดลูกของเรานะคะ จะมีแค่อันเดียว แต่รังไข่จะมีสองข้างนะคะ มดลูกนะคะ มีหน้าที่ในการทำให้ผู้หญิงคนนั้นสามารถตั้งครรภ์ได้ แล้วก็มีประจำเดือน ประจำเดือนของผู้หญิงก็คือผนังโพรงมดลูกที่มันหลุดลอกตัวออกมาทุกเดือน ผนังโพรงมดลูกจะมีหน้าที่คล้ายๆเบาะนุ่มๆฟูๆเอาไว้รองรับตัวอ่อนที่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น เพื่อเจริญเติบโตต่อไปเป็นทารก โดยผนังโพรงมดลูกในนี้นะคะ มันจะค่อยๆฟอร์มตัวหนาตัวฟูตัวขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนครบ ยี่สิบแปด วัน เมื่อไม่มีตัวอ่อนก็คือแสดงว่าไม่มีการปฏิสนธิ ไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ไม่มีตัวอ่อนมาฝังตัวในโพรงมดลูกนี้ ผนังโพรงมดลูกที่มันหนาตัวนั้นนะคะ มันก็จะหลุดลอกตัวออกมาเป็นประจำเดือน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมดลูกก็คือทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีประจำเดือน และสามารถตั้งครรภ์ได้ ส่วนรังไข่นะคะ มีสองข้าง หน้าที่ของรังไข่ก็คือผลิตฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเป็นผู้หญิง นั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ทำให้ผู้หญิงนะคะ มีลักษณะความเป็นผู้หญิง มีผิวพรรณที่ผ่องใส มีน้ำมีนวล มีสุขภาพดี มีหน้าอก มีเอวคอด มีสะโพก เลือดลมไหลเวียนดี ป้องกันภาวะกระดูกพรุน ถ้าฮอร์โมนหลั่งเป็นปกติ อารมณ์ก็จะดี ลดการเหวี่ยงวีน พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ถ้าผู้หญิงคนนั้นนะคะ รังไข่ยังทำงานเป็นปกติ ยังสามารถสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจนได้นะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่มีอาการวัยทอง เพราะอาการวัยทองนะคะ เกิดจากการที่รังไข่หยุดทำงาน หยุดสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหรือฮอร์โมนเอสโตรเจน และอีกหน้าที่หนึ่งของรังไข่ก็คือ ผลิตไข่เพื่อเอาไว้ผสมกับอสุจิ ทำให้ผู้หญิงคนนั้นสามารถตั้งครรภ์ได้ ดังนั้นนะคะ ในคุณผู้หญิงที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับมดลูก เกี่ยวกับรังไข่ เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ภายในนะคะ ถ้ามีความจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด ถ้าคุณตัดเอาเฉพาะมดลูกออกไปอย่างเดียว เหลือรังไข่ไว้นะคะ ก็จะทำให้คุณไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ แล้วก็ไม่มีประจำเดือน แต่คุณยังมีฮอร์โมนปกติค่ะ รังไข่ของคุณยังสามารถผลิตฮอร์โมนเพศหญิงได้ตามปกติ มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการผลิตฮอร์โมนเพศหญิง คุณก็จะยังมีลักษณะเป็นผู้หญิง เป็นวัยสาวปกติ ก็คือยังไม่มีอาการวัยทองค่ะ แต่ในขณะที่ถ้าหากว่าคุณนะคะ มีความผิดปกติเกี่ยวกับรังไข่นะคะ ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วถูกตัดรังไข่ไปหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้างนะคะ ถ้ารังไข่ข้างนั้นยังสมบูรณ์ดี ยังสามารถสร้างฮอร์โมนได้ คุณก็จะไม่มีอาการผิดปกติอะไรเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศค่ะ เพราะรังไข่อีกหนึ่งข้างนั้นยังสามารถสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้พอเพียงต่อความต้องการของร่างกายค่ะ คุณก็จะยังไม่มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับวัยทอง ยังสามารถตกไข่ ยังสามารถมีลูกได้ แต่ถ้าหากว่าคุณถูกตัดรังไข่ออกไปทั้งสองข้าง คุณก็จะเข้าสู่วัยทองทันทีค่ะ ร่างกายหยุดสร้างฮอร์โมนเพศหญิงทันที คุณก็จะไม่มีประจำเดือน แล้วก็จะไม่สามารถมีลูกได้โดยวิธีธรรมชาติ ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีมดลูกอยู่ก็ตามค่ะ เพราะการที่มดลูกจะสามารถมีประจำเดือนได้ ต้องได้รับการกระตุ้นจากฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ด้วยค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่ถูกตัดรังไข่ออกไปทั้งสองข้างตั้งแต่อายุยังน้อย ยังไม่สมควรที่จะเป็นวัยทองตามธรรมชาติ คุณจะมีอาการวัยทองที่รุนแรงกว่าปกติค่ะ อายุโดยเฉลี่ยของการเป็นวัยทองนะคะ จะอยู่ที่ช่วงอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี หรือโดยเฉลี่ยก็คืออายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะ เป็นวัยทองก่อนวัยอันควร จะมีอาการที่รุนแรงกว่าการเข้าสู่วัยทองที่เป็นไปตามธรรมชาติ ตามอายุที่ควรจะเป็นค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะ จำเป็นต้องได้รับการรักษาแล้วก็แก้ไข อาจจำเป็นต้องได้รับฮอร์โมนทดแทนค่ะ ดังนั้นนะคะ สรุปก็คือ ถ้าหากว่าตัดเอามดลูกออกไปเพียงอย่างเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ คุณจะไม่มีประจำเดือน แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนในร่างกาย แต่ถ้าหากว่าถูกตัดรังไข่ไปหนึ่งข้าง รังไข่อีกหนึ่งข้างยังสามารถผลิตฮอร์โมนเพศได้ตามปกติ และยังมีมดลูกอยู่ คุณก็จะยังสามารถมีประจำเดือน มีลูกได้ สามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติ ยังไม่เป็นวัยทองค่ะ แต่ถ้าหากว่าถูกตัดรังไข่ออกไปทั้งสองข้างคุณก็จะเป็นวัยทองทันที ไม่สามารถมีประจำเดือนได้ ไม่สามารถมีลูกได้ ถึงแม้ว่าจะยังมีมดลูกอยู่ก็ตามค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคุณสาวๆที่กำลังเจอกับปัญหามีความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะภายในอุ้งเชิงกราน ไม่ว่าความผิดปกตินั้นจะเกิดขึ้นบริเวณมดลูก หรือว่าบริเวณรังไข่นะคะ สิ่งสำคัญที่ควรจะทำนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่ามันมีความผิดปกติที่มดลูกเพียงอย่างเดียวก็ตัดเฉพาะมดลูกไปค่ะ ถ้าหากว่ารังไข่ยังปกติยังมีประโยชน์อยู่ก็รักษารังไข่ไว้ให้นานที่สุดค่ะ เพื่อให้ร่างกายของคุณยังมีฮอร์โมนเพศตามปกติ ป้องกันการเป็นวัยทองก่อนวัยอันควรค่ะ ซึ่งอาการมันจะรุนแรงกว่าปกติ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย